ขับเฮา
ติดตามได้ อ่ะพี่ไบร์ท
ครับผม
สักหน่อยสักหน่อย
คุยนิดนึงว่า
ครับ
ทำไมถึงต้อง มีแฟนแล้วทำไมทิ้งเขาทำไม
เพราะว่า ตัวละครฟินนี่เหมือน มันหมายถึงคนที่หลงผิดด้วยนะครับเพราะว่าความจริง เราไม่ได้ตั้งใจทิ้งเขาหรอกแต่ว่าเขามาพูดอะไรบางอย่างกับเรา ซึ่งเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือในสังคม มีชื่อเสียงแล้วก็ดูเป็นคนเก่งมาพูดอย่างกับเราอย่างนั้นเราก็จะทำรู้สึกว่าเราแบบ มันอาจจะจริงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตัวละครฟินจะเป็นตัวละครที่แสดงถึงการคนที่หลงผิด เป็นวัยรุ่นที่กำลังแสวงหาความมั่นคงในหน้าที่การงานในชีวิตอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ได้มาเจอกับทางลัดเข้า เราก็เลยเราเห็นว่าทางนี้มันง่ายที่จะทำให้เราไปถึงฝันได้เร็วมากกว่า เราไปเลือกทางนี้ครับผม อะไรนะครับ เลิฟซีนด้วยอะไรนะครับ
มีเลิฟซีนด้วยใช่ไหม
อ๋อมีครับมีนิดหน่อยขำๆ
ไม่นิดนะมุมมา ไม่นิดเลย
มุมมามครับมุมมาม
มุมมามาก
คนที่มูมมามเป็นใคร
แล้วติดตามชมเล่ห์ลวง10 มีนาคมนี้นะคะ จะได้รู้ว่าเป็นใคร
พี่แอน
แกงแซ่บ
พี่แอนแล้วก็พี่ผมว่าเลื่อนตัวเองมา
ขยับเนาะ
เราให้เขา แกเลื่อนมา เอาเลื่อนใหม่ไปได้เหรอ
อ๋อหรือพี่แอนมาอยู่ตรงกลางไหมคะ
พี่แอนมา พี่แอนมาพี่แอนจะไหม
อยู่ด้วยกัน
จัดเรียงนิดนึงจัดเรียง
ไม่รู้อะค่ะ
ได้ อ่ะแกแม่เราต้องฟาดฟันอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แม่
สามสาว
นำเลยค่ะ แม่นางเอกไง
เอ้าคุณสิคะทำไมอยู่ที่คุณ
อย่าเกี่ยงกันจ้ะ
ว่าไป
แม่น้องเจดค่ะ
ของแม่ต้องฟาดฟันอะฟาดฟันอะไรยังไงบ้าง
ก็ฟาดไปเรื่อยๆค่ะๆอะไรมาก็ฟาดไปหมด
ฟาดไปเรื่อย
ตื่นหรือยังคะพี่แอน
ตื่นแล้ว
แต่ในเรื่องเราต้องโดนแย่ง สามีด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ก็โดนแย่งสามีแล้วก็ ลูกก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกก็คอยวางแผนร่วมกันน้องปุ๊กลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในแก๊งทีมแบบทีมคุณออร์แกน
ฝั่งเรานี่คือก็ได้กำลังเสริมทัพเสริม
เพราะว่าพับเกอร์ <laughs> คือจริงๆแล้วอย่างตัวละครแกนที่เล่นคือเชิญขวัญนะคะเชิญขวัญไม่ได้เป็นตัวละครที่อยากรวยแต่เชิญขวัญเป็นตัวละครที่ต้องการที่พึ่งทางใจ แล้วก็เลยมาหาไลฟ์โค้ช ก็คือคุณวีนัสนะคะแล้วก็มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราต้องฟาดฟันกับเขาแล้วก็ มาหาเนี่ยแหละค่ะพี่แอนนี่แหละค่ะ
ฝั่งแม่นะคะ
ของพี่ต้อมนะคะก็รับบทเป็น อีอ้อยนะคะอีอ้อย อีอ้อยนี่เป็นแม่ของไอนะคะเป็นแม่ค้า ขายผัดไทยก็ปากกัดตีนถีบนะคะ เลี้ยงลูกมาด้วยความลำบาก
อืม
แล้วก็พยายามจะสอนลูกให้อยู่บนความเป็นจริง คือลูกเนี่ยจะแบบมโนเยอะอะอยู่บนความฝันไปเชื่อไลฟ์โค้ชไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณแม่จะบอกคอยเตือนตลอดว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอกทุกอย่างมันต้องทำด้วยตัวเองเพราะว่าเราปากกัดตีนถีบมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแม่ที่รักลูกมาก
อืม อืม
คือฉะปะดะตลอด เวลาที่มีอะไรเนี่ยสามารถแบบลุยสู้ตาย
อืม
สู้ตายที่จะ ใครจะมาทำลูกฉันเนี่ยคือกูยอมตายอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นแม่ที่ลุยมาก
อ่า
แล้วก็จะเป็น
อืม
คู่สามีฉันหายไปไหนพี่ตีเนี่ยก็จะเป็นแบบมีอารมณ์แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักกันในมุมที่เป็นมีความของความเป็นจริงเป็นชาวบ้านนะคะ
เออ อืม อ่า
แล้วก็คือเรื่องเนี้ยต้องรู้สึกว่าถ้าใครดูนะคะ คุณจะรู้ว่าเหมือนกับว่าเราอ่ะจะฉลาดขึ้นจะเห็นโลกทัศน์ในสังคมตอนนี้ที่มันมีเยอะแยะมากมายเลยที่คนมันพร้อมจะหลอกกันอ่ะในทุกวิถีทางอ่ะซึ่งดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้นะคะ
อือหือ อืม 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 อืม
แล้วก็มันทุกฉากที่เล่นจะบอกว่ามันสุดจริงๆหรือฉากที่เข้ากับเชียร์เนี่ย
อืม เออ
ภูมิใจมากที่ได้เอากาแฟร้อนราดหัวเชียร์ เดี๋ยวต้องไปดูกันมันมากนะแต่ในเรื่องเนี่ยพี่ต้อมจะต้องด้วยความที่เราผิวขาวนิดนึงใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบเดี๋ยวไม่ค่อยเข้ากับผิวของน้องปุ๊กเราก็จะม็อบตัวเองให้เป็น
เออ เออ อืม อืม
ผิวดำไปเลย
อื
ในเรื่องนะคะเดี๋ยวไปดูในเรื่องกัน
ม เออนี่แค่ฟังแค่นี้ยังอยากดูเลยเนาะอ่ะทั้งคู่ฝากกันสักนิดนึงเออจะได้ดูกันแล้วเนาะตอนแรก
ค่ะ ใช่ แต่ผัวฉันหาย
ค่ะ
มาเอาน้องมาตรงนี้
ค่ะหนูก็ ขอฝากด้วยนะคะละครเรื่องเล่ห์ลวงค่ะหนูก็เล่นเป็นซูชินะคะก็เป็น
ถือให้น้องด้วย
เพื่อนรุ่นน้องนะคะที่แบบเป็นน้องของเจไอที่รักแบบเจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแบบ character ในละครได้ไหม
แล้วก็แบบอยู่ด้วยตลอดทุกสถานการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะแล้ว
เอาในละครเลย
อืม
ก็แบบอยู่กับแม่ด้วยอยู่กับแก๊งของ คุณแม่
เออ
แล้วก็จะเป็นคนที่คอยแบบอยู่เคียงข้างเจเจตลอดค่ะก็เป็น หลังข่าวกับทางช่องวันเรื่องแรกนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
เออ อ่าอ่ะฝั่งเราจ้ะ
ส่วนผมก็บอกได้แค่ว่าเป็นลูกศิษย์ของ
เส้นเลือดขึ้นแล้ว
พี่เชียร์ครับ
เมื่อย
ก็แต่ว่าตัวละครผมไม่สามารถบอกอะไรได้เยอะนะครับ เพราะว่า
เออ
มีอะไรที่แบบต้องให้อยากทุกคนได้ดูใช่ต้องไปลุ้นกันในละครนะครับ
ต้องไปลุ้นกันเนาะอืมอ่าเออการันตีแซ่บแน่นอน
แซ่บมันแน่นอนทุกฉากครับ
อ่ะโอเค
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับ